ว้าว โอเค ดวงเริ่มกลับมาแล้ว ไอ้พวกที่อยู่ด้านนอกคงน่าจะยังไม่เข้ามาดูทรงแล้ว หาของก่อน
อะไร อ๋อได้กรอบม่วงแล้ว
อ๋อโอเค กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าดวงมันแชร์กันนะ
อ่า
<laughs> ว่าดวงใครดวงมัน
ในวัดอยู่กับกูเนี่ยตัว
กำลังขึ้นไป ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ มีไม่ถึงสองสาม
อ่าอ่าโอ้ งั้นกูถอย มิกมิกอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
ถอยก่อนถอย อยู่กำลังขึ้นมา ดูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ข้างบนตรงสะพาน
โอเค เห็นแล้ว
กูเล่นใหม่
กำลัง กำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไป อื้อ
โอ้ยแย่ละ
ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนกับกูตัวพระ
โอ้ย กูโดนกระแทกร่วง
แปลงร่างพระแปลงร่างอยู่ข้างบน
โอเค ลงมาเลย
เฮ้ย นั่น โอ้
โอ้ แม่งแปลงร่าง ขึ้น หนี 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 มาสิ มาสิ เชื่อ มันหนีว่ะ
ระฆัง วิ่งระฆังแป๊บ
อืม
มันกำลังไปรวมตัวกับพระ
นะ เฮ้ย มันเจออีกตี้หนึ่งป่ะวะ
ใช่เหมือนจะเป็นอย่างนั้น โดนหนีไปโอ้โหทำไมตรงนั้นมันคึกคืนจังวะ
อะไรเนี่ย เอาตรงนี้ก่อนเลย
อ่ะ
เออ กูยังไม่ได้กด อีนี่เล่นเป็น อืม
ไอ้ข้างนอกตรงนั้นยังตีกันอยู่เลย ก่อม่วง
เดี๋ยวค่อยไป เรามีกันอยู่แล้ว ไม่เอา เอามันหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่คนหนึ่ง อะฮิลลิ่ง
ใครใครให้คิวตรงนี้เหมือนจะมีบางคนพอรู้สเต็ปอยู่นะ เฮ้ยทำไมทำไมไม่ไปโดน
เฮ้ยทำไมทำไมไม่ไปโดน
ระฆังวะ
เกมหมา
<laughs> กูเห็นมึงยิงโดนระฆังเต็มๆเลยแต่มัน มันมิสอะเพื่อนทำไมมันขึ้นว่ามิส
มันมี ทำไมมันถึงมี
<laughs> ไม่รู้
คุณคุณสามารถตอบผมได้ไหม
คำตอบเดียวคือ
โอ้ยตาย
ข้อตอบ
เฮ้ยมีโดดๆออกมา
ก็นะมันต้องเกิดอยู่แล้วแหละ เฮ้ยกูเดินมาเนี่ยไอ้ผ้ากับไอ้ตัวแปลงร่างเอาไงดีวะ
อืมถอยไหม
ถอยก็เป็นสิ่งที่ดี
เก็บตังค์แล้วเพ่น
ใช่
เฮ้ยมันโดดมาละ
นั่นไงสิ่งที่กูกลัว เพื่อนวิ่งแล้ววิ่ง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 จุ๊บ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 
วิ่งไม่ได้
ว่าไงเด้อ
มาเร็ว
เฮ้ยอ้า
ไปเร็วเอาวิ่ง
อุตส่าห์ขึ้นมาแล้ว
วะ
โอ้
ทุบกู้นั่นแหละ ไอ้เหี้ยมันจะแปลงร่างมาแสงดำสั้นเลยเรา
ทำไมมัน เสร็จเป็นหนึ่ง อือ เอาสิ มันหนีมันหนี กูจะล่ามึงทั้งทั้งที่มึงแปลงนี่แหละ เฮ้ยมันกลับร่างมันกลับร่าง
แปลงร่างกลับร่างเดิมแล้ว มันหนีแล้ว ทันไหม
ไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเราต้องไปทางนั้นอยู่แล้วมั้ง
อืม หายไปไหนแล้ววะ
โอ้ย ดูยากซะด้วยสิ
นี่ มีระฆังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตัวนี้มีระฆังตรงนู้นมีระฆังโอ้ สู้เหรอวะ ใจสู้เอาไปเลยรางวัลคนสู้ตาย อ้าวตายเลย
ก็ตามนั้นแหละครับเพื่อน นึกว่าจะหนี เออ
อืม
สู้ดีกว่านะ <laughs>
รางวัลคนสู้ตายรับไปเลย
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย ตรงนู้นมีน็อก โอ้แม่งไม่มีไอ้นี่ว่ะ เดี๋ยวต้องไปหากล่องไอ้นี่เพิ่มนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
อ้าว
เอ้า โดน
เฮียแล้วดอกแรกไม่โดนถ้าดอกแรกโดนก็จะได้ของทองแต่นั้นโดนดอกสุดท้าย
<laughs> ทำไมเป็น ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ดาวรุ่ง
<laughs> จบเลยเกมเลยกู
เฮีย
กดเลย เจมทองมันยิ่งหายากๆอยู่นะเว้ย <laughs> ไป
ไอ้เดี๋ยวไปไหว้เจ้าใหม่
<laughs> ไป ไปหาที่ซื้อก่อน
อืม
ไม่เป็นกันจริงๆไอ้สองคนเนี้ย
อืม
เลือกตัวโหดนะ สำหรับกูถือว่าโหดอยู่ โอ้โอ เจมทองคืออะไรเอ่ย
เอ๋
ว่าฟื้นฟูเกาะ
ฟื้นฟูเกาะตอนที่ตีศัตรูฆ่าศัตรูได้เอาไปเลย
อืม แต่ตอนนี้ต้องหาไอ้นี่ว่ะ เอ่อ ที่ซ่อมอาวุธ เพราะว่าจะหมดแล้ว แต่ก็มีเพียบเลย
ทั้งหมด
อืม อันไง
มี
ตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนวะข้างล่าง
อ๋อตรงนู้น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 มันเพิ่งลงไปเลยเมื่อกี้
วงบีบว่ามิกต้องไป
ใช่ โอ้ ข้างบนอีกคนนึง โอ้ มันได้เกาะทอง ไม่เป็นไร ไม่ได้ดีอะไร ไป ไปเลย ไปเลย มันเดี๋ยวมันจะขึ้นบาริสต้าเลย <laughs> หรือรับ
ซึ่งอยู่ไม่น่าจะอยู่ได้นานเอ้ยมันมีอันที่อยู่ได้อยู่นี่หว่า
ใช่ อันนี้ไง หายไปไหนแล้ววะ
โดดอยู่ข้างบนนะ
ไม่เห็นเลย เราวิ่งอ้อมไปแล้ว ลงล่างเราวิ่งอ้อมไปแล้ว น่าจะอย่างนั้น
เออก็เป็นไปได้เอ๊ะปืนนู่น
ตรงไหน
ข้างนอกนู่น
แสดงวิ่งวิ่งอ้อมมาแล้ว อยู่ตรงนี้มันอันตรายกว่าสินะ แม่ skin skin จิ้งจอกทองด้วยนะ ไอ้เหี้ยยิงไม่ทะลุผ้า
โอเค
เรียบร้อย
เห็นละ อยู่หลังเสา
นะ จะไปหาไหม <laughs> อย่าดีกว่า
ไม่แน่ใจ
ไปหาที่ไรเดี๋ยวก็มีตี้นู้นตี้นี้พุ่งเข้ามาหมดแน่หมดเลย
<laughs> เฮ้ยมันมาหาเราแทนวะ
<laughs> โดก มึงได้เจมทอง
กูอยู่ข้างบน อยู่บนหลังคา
โอเคเดี๋ยวกูจะเอา
โอ้ของทอง เล่นดีกว่า
โอเค กูไม่รู้กูทิ้งอะไรไปกูอือเออ โอ้โห
โอ้เชิด
โอ้โหโคตรเหี้ย อุ้ยเกือบโดน
โอ้ตรงนี้คนเยอะ
ขึ้นเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน รอดง่ายสุดแล้ว ไม่รู้หยิบของใครมั่งน่าจะหยิบของมึงมาด้วยดู
มิกเป็นไงบ้างอะ
ชนะชนะ
เพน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 ตรงนี้มีคนอีกคน
โอเค ไปแล้วดูมันห้ามไอ้นี่แล้ว ปล่อยมันไป
ไอ้
โอ้โห
ไม่ถึง
สู้กันเต็มเลย อุ้ย โอ้ไม่ ลูกมีฮิวไหม
ไม่มี
จบเลยจ้ะ
ลิฟ
<laughs>
เอ๊ะ
มันเป็นบอทมันเป็นบอท และ
ไอ้
และเป็นบอทที่เฮี้ยวด้วย
โคตรโหด ไม่นะมิกทำไมมันต้องเจอบอทด้วยวะ อ่าเป็นปัญหาของมึงไป
แล้วทำไมมาสู้กันตรงแถวๆกูวะ
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ชิบหายแล้วมันเอาเกาะกูไปแล้ว นั่นไงมันเอาเกาะ
โอ้ โหมันมีเกมทอง หกวิ โอ้ยเพียบเลย
เออ
เออ
เออ ดูกูสู้ทั้งที่ไม่มีเกาะ
ไม่มี ไม่มี
เออ
แหม
เออ เออ
อ่า โดนยิง
ไอ้เหี้ยโดนยิงฟรีเลยสัตว์เอ้ย
เหลือสามสามคนสุดท้ายแล้วนี่หว่าไม่น่ามันสู้ตายเลยลืมดู
อืม
ชนะแล้วมัน
อืมชนะพอดีเลยยินดีด้วยครับ